สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราจะมาทำอ่อมไก่นะคะ หัวปลี แล้วก็ใส่นี่ค่ะ ใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอม สั่งไก่เขาทีนี้เขาบอกว่าให้ลองกินไก่เหลืองจะเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ยังไม่เคยทานนี่เขาบอกว่าอร่อยเหมือนกันเขาบอกอร่อยเหมือนไก่บ้าน แต่ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เลยลองดูน่องหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็หัวปลีหนึ่งหัวค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีเครื่องปรุงนี่ค่ะ พริกกระเทียมหอมแดง ค่ะ กับตะไคร้ค่ะ อันนี้คือต้องซอยแล้วก็ตำรวมกันนะคะ ให้เป็นเครื่องแกงค่ะ อันนี้ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีนี่ค่ะ ใส่ดอกเกลือนิดนึงค่ะตำในพริกแกงแล้วก็ ผงปรุงรสค่ะ1ช้อนชา และอันนี้ค่ะ น้ำปลาร้าต้ม เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือหั่นหัวปลี แช่เกลือก่อนค่ะ หัวปลีจะได้ขาว เนี่ยนะคะ เราเตรียมน้ำมา1กะละมัง แล้วก็ใส่เกลือเข้าไป1ช้อนชาค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาหั่นหัวปลีใส่นะคะ เดี๋ยวขอใช้เขียงแป๊บ นี่ค่ะ หัวปลีหัวนี้20 บาทค่ะ ซื้อมาเมื่อเช้า หั่นรูปทรงตามชอบเลยนะคะ ชอบแบบไหนใหญ่เล็กอะไรก็ หั่นตามสะดวกเลยค่ะ ใส่เข้าไปในน้ำ เดี๋ยวขอหั่นก่อนนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมหัวปลีจะเป็นแบบนี้จะไม่ขาวซะทีเดียวค่ะ ก็จะออกดำๆเพราะดำเพราะยางนะคะ เราก็เอานี่ค่ะมะนาว เอาน้ำไปนะคะ แช่ไว้สักพักหนึ่ง เนี่ยค่ะ ความดำเขาก็จะออกมา นี่ เห็นไหมคะ แช่ไว้ เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องปรุงเตรียมอะไรเสร็จแล้วเราค่อย มาล้างน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งก็จะขาวสวยค่ะ นี่ จะดำๆงี้ใช่ไหมคะ แช่ไว้ เดี๋ยวเราเตรียมต่อไปค่ะ นี่ค่ะทุกท่านเราเตรียมเสร็จแล้วนี่ก็เดี๋ยวไปล้างน้ำนี่ค่ะ ขาวแล้ว เครื่องปรุงนี่ค่ะ ก็จะมีข่าเราใช้ไปครึ่งหัวนะคะนี่ค่ะ ถ้าใช้หมดจะเยอะเกินไปเราก็ พอประมาณค่ะ ก็จะเน้นที่กระเทียมกับหอมแดงแล้วก็พริกค่ะ เอาลงครกเลยค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ และเดี๋ยวเราก็ตำรวมกัน เนี่ยนะคะตำเสร็จแล้วค่ะ เราตำแค่พอแหลกนะคะ ไม่ต้อง แหลกมากเขาเรียกอะไรนะตำพอหยาบนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ เราเอาหม้อหรือภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่น้ำ1ถ้วยค่ะ แล้วก็ต้มรอน้ำเดือดค่ะ ต้องให้เดือดนะคะ นี่นะคะน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไป ต้มให้เดือดค่ะ อันนี้เราจะเน้นสมุนไพรนะคะ หอมกระเทียมฟุ้งเลย ต่อไปนะคะ เราเตรียมไก่ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะใส่ไก่ ไม่ต้องคนมากนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อน นี่ค่ะ ให้ไก่ละอุค่ะ นี่ค่ะ พอเดือดแรงแล้ว เราก็ลดไฟลง ถ้าเราท่านใดไม่ทานเผ็ดก็ลดปริมาณพริกลงนะคะ อันนี้พริกแห้ง6เม็ดค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยนี่ค่ะ ผงปรุงรสของเรา1ช้อน กับครึ่งหนึ่งค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ประมาณ3ช้อนค่ะ เสียดายที่ติดชาม เราก็เอาน้ำใส่เข้าไป ปิดฝาไว้นะคะ ให้สุกนิดนึงเพราะเราต้องการที่จะชิมรสชาติก่อนที่เราจะใส่ผักลงไปค่ะ นี่นะคะ พอสุกได้ที่ระดับหนึ่ง เราชิมรสชาติค่ะ ถ้าเรากลัวเค็มเราก็เติมน้ำลงไป แต่อย่างอื่นก็น่าจะพอดี เราใส่หัวปลีลงไปนะคะ หัวปลีนี้เราไปล้างน้ำเปล่าออกรอบนึงนะคะ จากที่เราแช่มะนาวกับเกลือไว้ จะเป็นแบบนี้ เปิดไฟให้แรงค่ะ ปิดฝาไว้เหมือนเดิม ให้ผักสลดค่ะ นี่นะคะเรา นี่สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน น้ำน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำอีกหน่อยค่ะ พอดีค่ะ เติมน้ำนิดนึง เพราะเวลาเราต้มไปแล้วน้ำจะแห้ง เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ใส่พระเอกของงานค่ะ นี่นะคะ ใบแมงลักค่ะ กับต้นหอมที่เราเตรียมไว้นี่ใส่หมดเลยค่ะ 2 กรัม กับต้นหอม 1 กรัม ปิดฝาไว้รอสุกค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้น เรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวตักใส่ชามชิมกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมไก่นะคะว่าจะเหนียวหรือเปล่า เขาบอกไก่อร่อย น่าจะได้ชามหนึ่งพอดีค่ะ เท่าก็ได้ชามหนึ่งใหญ่ๆพอดีค่ะ